เอาละฮะ สมมุติว่าวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า โลกของ พี ซี ที่เรารู้จักกันเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ คือมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ในเวลาแค่แป๊บเดียวเอง เรากำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ แล้วตัวเลขนี้ล่ะฮะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ พี ซี ทั้งหมดที่ขายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มาพร้อมกับตัวเร่งความเร็ว เอ ไอ ในเครื่องเลย นี่มันไม่ใช่แค่เทรนด์ที่มาแล้วก็ไปนะฮะ แต่มันคือมาตรฐานใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยมีคำกล่าวที่ว่า เราได้ก้าวข้ามยุคของคอมพิวเตอร์เพื่องานทั่วไปไปแล้ว และกำลังเข้าสู่รุ่งอรุณของยุคอัจฉริยะที่ปลายทาง หรือ Intelligent Edge ซึ่งมันสรุปภาพทั้งหมดได้แบบชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ โอเค แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอะไรกันบ้าง เราจะมาดูกันว่ามาตรฐานใหม่ของ พี ซี มันคืออะไร แล้วเจ้า เอ็น พี ยู ที่เป็นหัวใจหลักเนี่ย มันเป็นยังไง ทำไมเราถึงต้องย้าย เอ ไอ ออกจากคลาวด์ แล้วมันจะมาเป็นเพื่อนร่วมงานอัจฉริยะคนใหม่ของเราได้ยังไง สุดท้ายเราจะย้อนไปดูประวัติศาสตร์กันสักนิด เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย AI พี ซี เนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นสำหรับคนกลุ่มเล็ก ๆ อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นเหมือนอุปกรณ์พื้นฐานใหม่สำหรับการทำงานในยุคนี้ไปแล้ว และแน่นอนฮะ พระเอกของงานนี้ก็คือ เอ็น พี ยู หรือ Neural Processing Unit นี่เอง มันคือชิปตัวเล็กๆ ที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เรามาทำความรู้จักมันกันให้ดีขึ้นอีกนิดดีกว่า คือในคอมพิวเตอร์ยุคใหม่เนี่ยมันเหมือนมีสมอง สาม ส่วนฮะ ปกติเรามี ซี พี ยู ที่ทำงานทั่วไปกับ จี พี ยู ที่เก่งเรื่องภาพและกราฟิก ทีนี้ จี พี ยู เนี่ยมันก็รันงาน เอ ไอ ได้นะ แต่ก็เหมือนเอารถสปอร์ตไปจ่ายตลาดนะคะ คือมันกินไฟมหาศาลเลย แต่ เอ็น พี ยู เนี่ยมันเกิดมาเพื่องาน เอ ไอ โดยเฉพาะเลย มันเลยใช้พลังงานน้อยมากๆ น้อยแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งผลที่ตามมาก็คือแบตเตอรี่ของแล็ปท็อปเราจะอึดขึ้นเยอะมาก ทำงานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องหาปลั๊กไฟ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนเรื่องประสิทธิภาพของจริง ทีนี้เรามาดูเรื่องประสิทธิภาพกันหน่อย ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มาตรฐานของคอมที่เรียกว่า AI PC ได้ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ TOPS ซึ่ง TOPS ก็คือหน่วยวัดความเร็วในการประมวลผล เอ ไอ นั่นเองฮะจำตัวเลข สี่สิบ นี้ไว้ดีๆ นะครับ เพราะเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรที่น่าทึ่งมาก แล้วดูเนี่ยฮะ ผ่านไปแค่ปีเดียวเท่านั้น จาก สี่สิบ มันพุ่งพรวดไปเป็น ร้อย TOPS โห คือมันก้าวกระโดดแบบสุดๆ เลย ซึ่งพลังที่เพิ่มขึ้นมาขนาดเนี้ย มันทำให้โมเดลภาษาที่โคตรจะซับซ้อน สามารถรันได้บนเครื่องเราแบบออฟไลน์เลย ไม่ต้องต่อเน็ตอีกต่อไป พอเห็นพลังประมวลผลมันกระโดดขนาดนี้ ก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ และทำไมล่ะ ทำไมอยู่ๆทั้งวงการถึงต้องหันมาทำ เอ ไอ บนเครื่อง แทนที่จะใช้บนคลาวด์เหมือนเดิม คำตอบก็คือมันมี pain point หรือปัญหาสำคัญอยู่ สาม ข้อที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นมา ใช่แล้วฮะ เหตุผลหลักๆ สาม ข้อเลยก็คือ หนึ่ง. เรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูล สอง. เรื่องความหน่วงและความเร็วในการตอบสนอง และ สาม. เรื่องค่าใช้จ่ายที่มันไม่จบไม่สิ้น สาม เรื่องนี้แหละที่ทำให้การย้าย เอ ไอ มาไว้บนเครื่องกลายเป็นทางออกที่ดีที่สุด ลองเทียบกันจะๆเลยนะฮะ เอ ไอ บนคลาวด์เนี่ยเราต้องส่งข้อมูลขึ้นไป รอประมวลผลแล้วส่งกลับมา มันเลยมีdelay แถมยังต้องจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนไปเรื่อยๆ แต่พอเป็น เอ ไอ บนเครื่อง ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในเครื่องเรา ไม่ต้องส่งไปไหนเลย มันเลยตอบสนองได้แบบแทบจะทันที แล้วที่สำคัญคือ ซื้อครั้งเดียวจบ การใช้งาน เอ ไอ หรือ Inference เนี่ย ฟรี ไม่ต้องจ่ายรายเดือนอีก นี่แหละเหตุผลที่องค์กรใหญ่ ๆ หันมาทางนี้กันหมด โอเค เราคุยเรื่องเทคนิค เรื่องธุรกิจกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นดีกว่า ว่าเจ้า เอ็น พี ยู เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตการทำงานของเราไปได้ยังไง คือให้ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานคนใหม่ ที่ฉลาดมากๆ แล้วก็ทำงานให้เราอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาเลย แล้วนี่มันไม่ใช่แค่การเปิดโปรแกรมแชทบอทขึ้นมาคุยนะคะ แต่มันคือการที่ เอ ไอ ฝังตัวเข้าไปในระบบปฏิบัติการเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนเราประชุมออนไลน์ เอ ไอ จะคอยปรับสายตาให้เหมือนเรามองกล้องอยู่ตลอด แถมยังตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกเกลี้ยง โดยที่เครื่องเราไม่หน่วงเลย พัดลมไม่หมุนจี๋ หรือเราโยนไฟล์ พี ดี เอฟ หนา ห้าสิบ หน้าเข้าไป แป๊บเดียวมันสรุปใจความสำคัญมาให้เลย โดยที่ข้อมูลทั้งหมดก็ยังปลอดภัยอยู่ในเครื่องเรา นี่คือสิ่งที่มันทำได้จริง ๆ แล้ว เพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้มันใหญ่ขนาดไหน พวกนักวิเคราะห์เขาถึงกับเปรียบเทียบการมาของ เอ ไอ PC ในครั้งนี้ กับอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์เลยทีเดียวค่ะ จำกันได้ไหมฮะ ย้อนกลับไปปี สองพันสาม ตอนนั้น Intel ออกแพลตฟอร์มที่ชื่อ Centrino มา แล้วจู่ๆ Wi-Fi ก็กลายเป็นของที่ต้องมีในโน้ตบุ๊กทุกเครื่อง จากที่เคยเป็นของหรู กลายเป็นของพื้นฐานไปเลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า กับ เอ็น พี ยู เนี่ย มันคือเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะๆเลยฮะ เอ ไอ บนเครื่องกำลังจะเปลี่ยนสถานะจากของดีน่ามี ไปเป็นของที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือ การมี เอ็น พี ยู มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสเปคพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ไปแล้วฮะ การซื้อคอมที่ไม่มี เอ็น พี ยู ตอนนี้ ก็เหมือนกับการซื้อเทคโนโลยีที่เตรียมจะตกรุ่นในอีกไม่นานนั่นเอง แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นี้ฮะ เพราะบทสนทนาในวงการเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นแล้ว จากที่เคยถามกันว่า เครื่องนี้มี เอ็น พี ยู หรือเปล่า ตอนนี้คำถามใหม่มันกลายเป็น แล้ว เอ็น พี ยู ของเครื่องนี้รันโมเดลที่มีพารามิเตอร์ได้กี่ล้านล้านตัว นี่มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าเทรนด์นี้มันมาจริง แล้วก็กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วย ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้ใช้งานหรือ User เรากำลังจะกลายเป็นผู้กำกับหรือ Director ที่คอยสั่งการระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่อยู่ตรงหน้าเรานี้เอง สุดท้ายนี้ก็มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วขนาดนี้ จะทำให้บริษัทต่างๆ ต้องเปลี่ยนคอมกันบ่อยขึ้นหรือเปล่า หรือว่าพลังของ พี ซี ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันจะแรงพอให้เราใช้กันไปได้อีกหลายปีเลย ก็นับเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปฮะ